ผู้ปกครองกับครู เอา เอา เอา
สี
แรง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  คุณครูยังดึงกลับอยู่ ดึงกลับอยู่ เอาไหม อยู่ไหม อยู่ไหม แรงแรง อยู่ไหม
แรงแรง
คุณครู เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหม คุณครูยุพา เอา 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 โอ้โห
เร็ว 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 แรงแรง
สอง มาอย่างนี้ เอา เอา ยังไง ขาว รอบแรก ขาว รอบแรก
รอบแรก สี
สอง เอาเลย เอาละวะ ระหว่างแดงกับขาว สีไหนจะได้แชมป์ แดง เอาเลยเว้ย เอาเลย เอายังไง เอายังไง เอา สู้ไม่สู้ เอาเลย มัธยมตอนต้น รอบแรก สีแดงชนะ อย่าเพิ่งดึงนะครับ ใจเย็นนะครับ หนึ่ง สอง เอา รอบนี้ เอาละมา รอบที่แดง รอบแดง แดงหรือขาว แดงหรือขาว ดูแล้ว แดง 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 รอบที่ 2 แบบง่ายดาย แบบง่ายดาย สีแดงชนะ